สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเรียนเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือคำศัพท์ของเราเนาะ และคำศัพท์เหล่านี้นะคะ จะอยู่ในระดับของ บี ไอ แล้วก็ บี สอง นะคะ นั่นก็คือสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็คำศัพท์เหล่านี้จะเกี่ยวกับเรื่องของ adjective นั่นก็คือคำคุณศัพท์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ enttäuscht แปลว่าอะไรเอ่ย ไม่ฉลาด กังวล หรือผิดหวังดี ข้อไหนถูก อ่ะอย่าลืมเขียนคะแนนของตัวเองไว้นะ ว่าได้กี่คะแนนรอบนี้นะคะจ้ะข้อไหนถูกเอ่ยซอเฉลยแล้วนะ ผิดหวังค่ะคำต่อไปค่ะ adressiert อือหือ adressiert ไปกับส่งถึงที่อยู่อาศัยคำไหนดี อือหือส่งถึงค่ะนะคะ คือการส่งนั่นเองเนาะจากหน้าซองส่งถึงใครสักคนนะคะ โอเคคำต่อไปค่ะ bekannt ความรู้ไม่คุ้นเลย เป็นที่รู้จัก bekannt ได้ไหมซอเฉลยแล้วนะ เป็นที่รู้จักค่ะนะคะคำต่อไปค่ะ wichtig wichtig สำคัญ เห็นต่างหรือจำข้อไหนเอ่ยจอเฉลยแล้วนะคะสำคัญนะคะ เนาะ wichtig ข้อต่อไปค่ะ so zurückhaltend zurückhaltend เป็นคนขี้เหนียว เป็นคนเกรงใจ เป็นคนขี้กังวล ข้อไหนดี zurückhaltend อ่า ขี้เกรงใจนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ blass blass หน้าซีด นอนไม่หลับ หรือเหงา ข้อไหนดี หน้าซีดนะคะ เนาะ ซีด ปากซีดนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ fähig fähig มีความสามารถ ไม่มีความสามารถ ไม่กล้า fähig ได้ไหมเฉลยแล้วนะ มีความสามารถนะคะ Sehr gut, sehr gut. Wütend ต้องการเคร่งเครียดหรือว่าโมโห Wütend ตอบมาค่ะ So โมโหนะคะ โอเค So überzeugt überzeugt ยืนยันคิดว่าของเล่น ข้อไหนเอ่ย ยืนยันคิดว่าของเล่น A B oder C So คำนี้นะคะอาจจะแปลได้หลายรูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับประโยคเนาะโอเค ตัวต่อไปค่ะ gewöhnt gewöhnt ชินกับอาศัยอยู่หรือต้องการ A B oder C ข้อไหนถูก อย่าลืมเขียนคะแนนของตัวเองนะ ชินกับอาศัยอยู่หรือต้องการอ่าฮะ ชินกับนะคะ เคยชินนั่นเองเนาะ หรือว่าเเคยชินกับอากาศอย่างเงี้ยนะคะ อาศัยอยู่คือ wohnen นะคะ ไม่ใช่ gewöhnt เนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ immun ในนั้นเป็นไข้ มีภูมิคุ้มกัน A B oder C immun ได้ไหมได้ไหม So เฉลยแล้วนะ So มีภูมิคุ้มกันค่ะนะคะ Erstaunt เชื่อใจ ประหลาดใจ หรือตกใจ A B oder C Erstaunt Erstaunt อ่าฮะ Erstaunt เอ่อคือ อะไรดีคะ เชื่อใจ ประหลาดใจ ตกใจ ประหลาดใจนะคะ so ตัวต่อไปค่ะ besorgt besorgt กังวลไปหามาหา ไปหามาให้ <laughs> ไปหามา ไปหามาให้ โมโหค่ะ besorgt จะเฉลยนะ ได้หรือยัง So sehr gut, sehr gut นะคะ ก็คือกังวลนั่นเองนะคะ หรือเป็นห่วงนะคะ Beliebt beliebt รักกันเป็นที่นิยมหรือเชื่อใจ A B oder C A B oder C เห็นคำนี้ปุ๊บรู้เลยว่า รักกันเป็นที่นิยมหรือเชื่อใจค่ะ Beliebt Ja ข้อ B นะคะ โอเค Beschäftigt beschäftigt ทำสบายสบายกำลังยุ่ง ข้อไหนถูกเอ่ย ข้อไหนเอ่ย อ่า ข้อสุดท้ายแล้วนะ อย่ากำลังยุ่งค่ะ โอเคนะคะ โอเค So คำศัพท์เหล่านี้นะคะ เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เนาะ ส่วนมากเราจะอยู่ในระดับกลางๆ สูงๆ นิดนึงนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะคำเหล่านี้จะช่วยหลายๆ คนที่กำลังตั้งใจเรียนภาษาเยอรมันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.